โอ้โห คันนี้ครับ เซฟิโลครับนิสสันเซฟิโล A31 gen แรกนะครับ เรียกว่าระดับช้างเผือกเลยทีเดียวนะครับ ไปเจอในป่ามานะครับ คันนี้ เครื่อง RB25 Neo นะครับ กับสภาพ แบบนี้เลยครับ เงาเงากริบกริบนะครับ แต่งมาเยอะ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวมาที่ 85 ครับ 85,000 บาทนะครับ กับ รูปร่างสวดทรงนะครับ กับ ภูมิลำเนาระดับช้างเผือก <laughs> แม่ล้อ 17 นะครับ เครื่อง RB 25 สีเทาดำนะครับ ชุดสปอยเลอร์สเกิร์ตนี่ก็แหมจัดหนักเหลือเกินนะครับ ขับก็คงต้องระมัดระวังนิดนึง น่าจะมาสายหล่อแรงพอสมควรนะครับ ไม่ได้แบบว่า burn เงินล้อไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ คันนี้ ปล่อยมา 85 น่าสนใจทีเดียว ไม่ใช่ทีเดียวครับ น่าสนใจหลายที รถ อยู่ต่างจังหวัดครับ แต่ไม่ทราบที่ไหนนะครับ ถ้าคิดว่ามันอยู่ในระดับช้างเผือกก็ต้อง ออกแรงไป หาควานช้างไปงัดมานะครับคันนี้นะ แต่ถ้าคิดว่ายังไม่ใช่ก็ เล่นของใกล้ๆตัวไปก่อนก็ได้นะครับ เอาละเราเห็นว่ามันดีมันน่าสนใจ ก็เอามาแนะนำเอามาบอกต่อนะครับ เผื่อว่ามันจะ เขาเรียกอะไร ตรงกันกับบุคลิกภาพของท่านชอบรถแบบนี้แนวนี้ ก็มีให้เห็นแล้ว สนใจติดต่อไปครับ